เจอคู่แข่งครับเจอคู่แข่ง ไอ้น้องไอ้น้องแข่งกันไหมน้อง แข่งไหมมาแข่งไหม โอเคครับสวัสดีครับ <laughs> เจอผมนะครับดันโลล้านนาคือวันนี้ เมื่อกี้น้ำมันหมดนะฮะแล้วก็ หมดหน้าปั๊มเลยก็เลยเข็นออกไปเติมนะครับก็ตอนนี้เติม91นะครับเติม91ไป เติม91ทำไมมีแต่คนมองว่าเสียงดัง เสียงน่าจะดังมีแต่คนมอง <laughs> นะเติม91ไปแล้วใส่ออโต้ลูปเยอะไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็มาขี่เล่นกันครับผมเติมลิตรเดียวนะฮะ ไป ตอนนี้กำลังจะไปหาเพื่อนครับอบต.ดุกมันกำลังจีบสาวอยู่ครับ <laughs> ไปรบกวนชีวิตเพื่อนสักหน่อยหนึ่งไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะ เจอคู่แข่งครับเจอคู่แข่ง ไอ้น้องไอ้น้องแข่งกันไหมน้อง แข่งไหมมาแข่งไหม สู้เปล่าสู้เปล่า ไปแล้วเว้ย <laughs> ขึ้นเนินครับขำๆ เดี๋ยวรอเด็กกระโปรงก่อน <laughs> หมวกปิวเหรอ จอดก่อนจอดก่อน
ตามไม่ทัน
จอดก่อน ตามรถพี่ทันไหมเนี่ย
ผมแค่ไม่สุดเฉยๆ
โอ้โหอะไรเนี่ยรถมือรถกระจอกอะไรวะรถกระจอกชิบหายเลยเนี่ย
เอาอีกรอบก็ได้ครับ
อ๋อสู้ไหม ทูทีไอ้น้อง มา <laughs> อันนี้มันรถใครมาจอดตรงนี้เนี่ย รถใครมาจอดตรงนี้ปะ ไอ้น้องนี่รถใครวะ
ไม่รู้
พวกเราหรือเปล่า พวกเราไหม
ลูกกระจอกแถวนี้แหละ
ลูกกระจอกใช่ไหมไอ้รถใครวะเนี่ย รถใครวะเนี่ย ไปตามหาเจ้าตัวไหม
พี่ไปไหนมาเนี่ย
เนี่ยว่ามาตามหาเพื่อนเนี่ย
เมื่อกี้ผมอ่อยให้นะ
อ๋อโอ้โห ทำไม
ไม่อยากจะบิดเยอะเดี๋ยวเสียงมันดังชาวบ้านรบกวนชาวบ้าน
อ๋อขอโทษด้วยพี่ผมไม่รู้ว่ารถพี่แรงเนี่ยผมก็เลยบิดก่อนเลยนะพี่
งั้นปล่อยให้น้องเดินนำไปให้ได้ใจก่อน
โอ้โหรถแรงอะเราอ่ะ ปิดสวิตช์เป็นเปล่าพี่ <laughs> เดี๋ยวไปจอดแอบๆดีกว่ากูไม่ชอบจอดแถวนี้ เดี๋ยวย้ายนั้นมาเตยอยากกินกาแฟครับช่วงนี้ครับ ข้างในข้างใน ข้างใน ข้างในนู่น ขี่มาเก่งวันนี้ โอ้ตั้งก็มีสักบาท <laughs> มากับกลุ่มรถครับ รถเยอะจัง มีแต่300ครับฝันร้าย300ครับตอนนี้ ผมไม่ฝันร้ายฝันร้าย150เอ้ยฝันร้าย50โอ้ยอันนี้พวก อาจจะ ยกระดับหน้าครับ รถเล็กที่สุดนะในนี้ แต่น้ำมันผมนิดเดียวแล้วก็เงินของรับก็ไม่ได้มานะครับ มา ให้มันกลับได้ครับตอนนี้มีดับเติมน้ำมันเลย มากันเยอะนะครับแต่แค่ แม่งโคตรเยอะ เยอะทุกคน ไปเลย ไปเลย ก็อย่างเงี้ย ไปแล้วไปอย่างเยอะ ก็ อัดคลิป ไป เยอะนะเยอะนะ เขาเรียกว่า300ครับ300 300 300 300 วันนี้ผมเจอ ไอสัตว์ไม้หลุดด้วยโอ้โหอุตส่าห์บรรยายมาตั้งไกลนะครับ นะไม้หลุดครับไม้หลุดขออภัยด้วยครับทุกคน นะครับอันนี้เป็นกลุ่ม FC ที่มาจากเชียงใหม่นะครับ มาเยอะเลยครับ มาเข้ามาทำบุญกันนะครับทำบุญลงทานที่ โรงพักฝางนะครับแล้วก็ มามีคนอพยพจากพม่าครับข้ามฝั่งเพราะว่าเขามีโรคกับ มีสงครามทางประเทศพม่าครับนะ ก็เลยแบบมาทำโรงทานให้ครับผู้อพยพนะครับก็ทำความดีกันนะครับนะ ก็ขอ ชื่นชมนะครับชื่นชมครับกลุ่มด้วยคือผมน้ำมันไม่มีนะ ต้องกลับแล้วครับก็ถ่ายให้ประมาณนี้ครับเมื่อกี้คุยไปตั้งยาวแล้วขออภัยด้วยแล้วก็ไมค์มันหลุดครับสายมันหลุดออกจากหมวกนะครับผมก็ว่า สายอะไรมันแกว่งๆอยู่ กลับแล้วครับประมาณนี้นะครับก็ผมไปต่อไม่ได้ <laughs> น้ำมันจะหมดไม่ได้เอาเงินมาสักบาทเลยครับ เดี๋ยวพยายามขี่กลับก่อน โอเคครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้มาแอบมาถ่ายนะครับไอ้ดุ๊กอ๋อแฟนมันกลับแล้ว <laughs> มันตามมาอยู่เว้ย มาครับเดี๋ยวขี่รถป๊อปต่อนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันว่างนะครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปไป 3-4 คลิปแล้วครับก็เราว่างครับเพื่อนๆเราว่างผมก็เลยมีโอกาสถ่ายนะครับปกติผมจะถ่ายคนเดียวผมมันรู้สึกมันถ่ายคนเดียวแล้วไม่ค่อยสนุกอ่ะ ก็เลยแบบรอไอ้ดุ๊กเขาเลิกงานมาถ่ายบางทีก็เลิก6 โมงนะครับเราก็ถ่ายไม่ได้ครับเพราะมันมืดแล้ว <laughs> ฮะ เอ๊ะ ฮะก็ว่า
ต่อเรียกพวกนะ
ฮะ ท่อจะหลุดเหรอ ท่อ
เกี่ยวรุด
แต่แก้วหลุด
ไม่เล็ก
ไอ้เหี้ยฮะก็ว่าเสียงมันแปลกๆยายแก้วเลยดูโอ้โหยายแก้วหลุดก็
อันนั้นให้แม่คิงละเตียนเดี๋ยว ที่ตัวผ่านไปหัวแม่ก็มัน
เหรอ ยายแก้วหลุด มา ถ้าเสียงมันแปลกๆยายแก้วหลุดครับ ยายแก้วท่อหลุดเพราะว่าเสียงท่อมันดังแปลกๆ โอเคก็ประมาณนี้ครับยืนพื้นอยู่ที่80 90จริงๆปกติผมขี่แค่ประมาณ60-70นะฮะ โอเคครับก็คลิปวันนี้ก็พอมานิดหน่อยนะครับก็มาส่องชีวิตอบต.ดุกนะครับแล้วก็ มาเจอกลุ่มรถ300นะครับที่เขาขี่ไปทำบุญกันนะครับก็ถือว่าชื่นชมมากๆนะครับ เขาน่าจะเป็นไม่เป็นคนไทยกับ มีผมเห็น เห็นโลโก้เป็นคนพม่ากันด้วยนะครับมีแม่เชื้อชาติไทยพม่า ไทยใหญ่อะไรเงี้ยครับก็ถ้าพูดไม่ถูกก็ขออภัย ทีมงานด้วยนะครับแต่ผมเห็นเสื้อเขาติดเขาก็เลย มีจิตอาสาเนี่ยมาช่วยเพื่อนร่วมบ้านของเขานะครับผมก็ถือว่า เป็นการทำบุญในสิ่งช่วยเหลือมนุษย์นะครับนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งที่ดีชื่นชมมากครับไม่ได้ไปถ่ายสัมภาษณ์เขาด้วยเนาะก็ถือว่า ก็แค่ ถ่ายตอนขี่เฉยๆนะครับประมาณนี้อะไรนะ ยายแก้วน่าจะหมดละกูว่าเสียงท่อมันแข็งๆไงได้เปลี่ยนปลายท่อใหม่แล้วนะใส่คาร์บอนนะ <laughs> เสียงโคตรแข็งเอามาไม่ทันแก๊งนี้ว่ะแม่งหล่อสักหน่อย
เอาหัวเอาตอนอีเวนต์นี่เอาแล้วใส่เข้าไปแล้วก็อันอีเวนต์ใหม่อะ
ออกกันดิ แม่น โอเคก็ประมาณนี้ครับขับขี่วันนี้กับ เพื่อนสาวอบต.ดุกนะครับโอ้ย <laughs> รู้สึกไงบ้างครับสัมภาษณ์กันนะครับ
เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นแทนเพื่อน
<laughs> เป็นไงบ้างครับ คือคลิปเราคือตั้งใจไปหาอบต.ดุกนะครับแต่เมื่อกี้เจอพวกแก๊ง300ฮะ
ไอ้ส่งหูมาส่งหูมา
เอาส่งมาก่อนนะครับโอเคครับรถก็ไปปิดกุญแจให้นะครับ
กินแล้วกินแล้ว
ไปตรงไหนไปตรงไหน
ไอ้เหี้ยรถ
ทำตัวไม่ถูกนะตอนเนี้ย
ที่เขาไอ้เหี้ยรถคันนี้กากเลย
<laughs> เนี่ย53มีหันหรอ ชิงหันหรอฮะ
มันไปได้นะมันไปแบบสุด
ก็มันสเติมหมด
มันไปแบบสุดแต่
สเติมหมดแล้วก็แค่มันไม่ได้เปลี่ยนเด้อ ก็เนี่ยอ๋อถ้าคิงเอา53อะไร56ก็ประมาณเนี้ย
มันไปได้แหม
มันไปได้แต่มันเติมหมด
แต่มันไปแบบได้
โอเคไปแล้วครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับแล้วก็ยินดีกับ เพื่อนบ่าวด้วยเนาะได้มีแฟนฮะผมเจอกัน ออกไปแล้วนะครับโอ้ไปอย่างออกไป <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ